สวัสดีครับทุกคนสวัสดีวันปิดเทอมนะฮะวันนี้เราก็ อยู่บ้านพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านน้า ปิดเทอม <laughs> อันนี้ นี่นะดูลูกค้าขาประจำที่ร้านของน้านะนี่ บ๊ายบายกล้องนี่ล่ะบ๊ายบายกล้องเร็ว
บายบายเร็วบาย
<laughs> บ๊ายบายอันนี้เป็น ลูกค้าขาประจำเนาะพี่น้องอันนี้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มากินน้ำแข็งกินน้ำแข็งแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวสิ อ่ะ อันนี้กินเลยแล้วกันค่ะอันนี้เป็นเส้นเล็กแบบบ่ค่อยสุก โอ้ อืม อืม อร่อย อันนี้ ผักเต็มตะกร้าเลยฮะ
หมูเบ็ดเอาพิเศษเนื้อ ไม่
อืม ใครผ่านไปผ่านมาสามารถแวะได้เลยนะคะ
ตัวก๋วยเตี๋ยวเขาจังเขาเฮ็ดเอาอยู่อั่นตั้งก๋วยเตี๋ยวที่ล่ะ
อืม
น้อยโถ
นะ
ตัวก๋วยเตี๋ยวตั้งเรื่องน้องเฮ็ดเอาเขาซื้อ
เฮ็ดเอา
จ้าก็เป็นตะแข็งแรงน่ะ ก็ได้เฮ็ดให้
อันนี้จัน
นะ
อันนี้จัน
จ้างคนเท่าไหร่
บริจ้างแล้วเฮ็ดให้พี่ใหญ่เฮ็ดให้
อืม
ไม่เห็นมาให้ ขายของแล้วไม่เห็น
คนเมืองจะคนเหรอครับ50 ล้าน
อืม
50 ล้านวิว
ผักมีให้ ไม่ขาดเลยนะฮะ
เอาก็น่ามากกว่าแก๊สไหม ตาเพื่อนเสียมาส่งแก๊สตา
คนเมืองจะคนเหรอครับ
เป็นล้านคนเลยเนี่ย คนดูเป็นล้านเลยฮะตอนนี้ อันนี้ลูกค้าขาประจำนะ
เขาก็
<laughs>
เวลาบลาจะได้ไปเรียนถึงไงวะล่ะ
ไม่รู้ครับ
อืม
ฮัลโหล แกนั้นน่าตรงไหน เหรอวะ
หิวแล้วหิวแล้วแก๊สก็นำมาส่งชาวบ้านกัน
ได้แล้วลูกมัน
ขออภัยที่กินแบบ
อยู่
ดูเดือดเกินไปนะอร่อยมาก อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ สูตรอะไรนะฮะ
เรือแม่สมควร
ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่สมควรนะฮะอันนี้สูตรที่ส่งตรงจากจังหวัดระยองเลยนะครับ ระยองฮี
ถามคนระยอง
ก็จะมี ลูกชิ้น
กูขอปูก่อน
เอาไปปรุงเลยละเอาไปปรุงเอาไปปรุงเลยเลย ส่งอะไรตังอยู่นั่น ตามมือใครมาจากไหน
เนื้อชิ้นใหญ่มากฮะเนื้อนุ่มด้วยฮะเนี่ยฮะ ต้องมาลองเองฮะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย แล้วก็เป็นตับ
อ้าวอันนี้ของเบส
ดีนะว่ามีฝาแอมยากเลยนะ เพิ่นได้มาแล้วรับได้มาละ
อันนี้ของบักลา แล้วนี่ออกที่เราลูก
เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเราจะมารีวิวการกินน้ำแข็งใสให้ดูนะครับสำหรับช่วงนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อันนี้ของบักลา
โอ้โหเขาสั่ง